ก็วางตัวอยู่
ไม่พ้นอยู่แล้วอ่ะรถใหญ่ๆอ่ะ ต้องการอะไร ที่รัก ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ อืม อย่า
มึงมึงไม่เปิดไฟอ่ะ ใครจะเห็น
ปล่อยมันปล่อยมัน
ไอ้เหี้ย
มันปาดเรา
ไอ้เหี้ยไม่เปิดไฟใครจะไปเห็นนะ
มันหมายถึงว่ามันจะออกมาอย่าปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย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 มันปล่อยมัน
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เปิดไฟอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ปล่อยมันที่รักปล่อยมันไปไม่เอาปล่อยมัน
เหี้ย
มันซ่าได้ไม่นานหรอกปล่อยแม่งตายโค้งหน้านั่นแหละ
กลับกระจกหน่อยดิ
จำไว้ปล่อยแม่งตายโค้งหน้าแหละไอ้เหี้ย
กลับไปยังกลับไปดึงอีก
จะหลุดแล้วดิที่รัก
เออเห็นเหมือนกัน
เอาออกได้ปะ
เอ้ามันก็แบบ
จะหลุดปะ กล้องจะติดปะนะ
นี้
เมื่อกี้แม่งน่าจะแบบ ล้มกิ้ง เคมอย่างนี้เราก็เสียค่าเอฟซี
ไอ้เหี้ยไฟหน้าก็ไม่เปิดใครจะไปเห็นกูมา แล้วกูผิดตรงไหนกูบอกมา
มันมาจากตรงไหนเราไม่เห็น
มาจากข้างหลัง แล้วไฟหน้ามันก็ไม่เปิดไอ้เหี้ยแล้วแบบหันหน้าไม่เห็น
อ๋ออารมณ์เหมือนเราตีขวาออกไป
เออแต่ว่ามึงไม่เปิดไฟไฟหน้ามันไม่เปิดมาเลยมันมืดมานี่ก็ไม่เห็น
เหมือนเรา อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วกูผิดอะไร
เออเราไม่รู้เรายังไม่รู้เลยว่ามันมาเบิ้ลใส่เราทำไมเราถึงถามว่า มันมาเบิ้ลใส่
ก็วางตัวอยู่
ไม่พ้นอยู่แล้วอ่ะรถใหญ่ๆอ่ะ ต้องด่าแบบ ที่รัก ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ อืม อย่า
มึง มึงไม่เปิดไฟอ่ะ ใครจะเห็น
ปล่อยมันปล่อยมัน
เหี้ย
มันปาดเราออก
ไอ้เหี้ยมันไม่เปิดไฟใครจะไปเห็นนะ
มันหมายถึงว่ามันจะออกมาอย่าปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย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 มันปล่อยมัน
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เปิดไฟอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ปล่อยมันที่รักปล่อยมันไปไม่เอาปล่อยมัน
เหี้ย
มันซ่าได้ไม่นานหรอกปล่อยแม่งตายโค้งหน้านั่นแหละ ไม่ได้ตามค่ะ ปล่อยมันไปที่รักปล่อยมัน อย่าปล่อยมันที่รักปล่อยมัน
เดี๋ยว
ปล่อยมันปล่อยมัน
กูไม่เป็นไรแต่มึงไม่เปิดไฟกูไม่เห็นว่ามึงออกมา
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันถ้านั้นก็วิ่งเข้าสอนอ ถ้ามันวิ่งไปวิ่งไป เข้าสอนอไปเลย ปล่อยมันปล่อยมันที่รัก อย่าไปสนใจ ถ้าอยากกลัวที่รักวิ่งไปไม่ได้จะไปสอนอไหม ปล่อยมัน ปล่อยมัน ใจเย็น ปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องไปสนใจ ปล่อยไม่เอาปล่อยมันไม่ต้องไปต่อรองกับมัน
กูไม่ใช่อะไร คือ
พี่มันจบมาแล้วไม่เป็นไรต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่
คือพี่เข้าใจไหมผมออกมาแล้วพี่ไม่เปิดไฟ
ไปไป ตามไปสอนอเลย ไปค่ะไปสอนอที่รัก ไปสอนอปล่อยมันไม่ต้องคุยกับคนเที่ยวพวกนี้ จำสอนอได้ปะ
ขอรอหน่อย
สอนอที่เราไปนั่นอ่ะ วิ่งไปเลย ไปไปแล้วมันจะตามตามไปวิ่งไปสอนอ อย่าลงไปที่รักเราเป็นพวกอะไรหรือเปล่า นี่ความปลอดภัย ไปสอนอไม่ต้องเปิดประตูเราขอร้อง
จะให้กูยิง
พี่หนูแล้วแล้วแล้วทำอะไรแล้วทำอะไร
พี่ผมไม่ผิดอะไร
สามนะมึงไม่จอดกูยิง
ไม่แล้วหนูผิดอะไร
ถ้าเกิดมึงไม่จอดกูยิง
แล้วก็จกผมแตกนะพี่
หนูผิดอะไรพี่พูดมาดิ
ไม่จอดกูยิง
หนูผิดอะไร ที่รักอย่าเราไปนี่กับมันทางหามัน
ใช่
คือพี่อ่ะไม่ได้โทษกลุ่มฮาเล่ไม่ได้โทษเขาเลยเพราะพี่รู้ว่าคนดีอ่ะมันมีแต่คือแบบ เขาคนเดียวที่แบบทำแบบเนี้ยคือมันมันมันน่าเกลียด
ใช่ใช่เขาบอกมันเสียชื่อไงพี่ในแก๊งอ่ะ
ใช่มันเสียชื่อพี่ไม่ได้โทษกลุ่มฮาเล่เลยว่ากลุ่มฮาเล่ไม่ดีพี่ไม่ได้โทษเลยอะไรเงี้ยเออพี่แค่แบบว่าต้องการต้องการให้ลงว่าอันตรายนะบุคคลคนเนี้ยถ้าคนที่อยู่ในบางบัวทองพบเห็นก็คือแบบเขาอาจจะไปทำกับอย่างนี้กับใครอีกก็ได้ถูกไหมคะเออเราก็ไม่รู้ไงอืมพี่ก็เลยแบบ มามาแบบเออช่องทางนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
พอดีเขาก็เป็นพวกตำรวจนะพี่แบบไอ้นี่กันแบบว่าเขาก็จะตามให้พี่แหละเขาบอกว่ามันเสีย
แต่ตอนเนี้ยสอนอสอนอบางบัวทองอ่ะค่ะพอพอออกเวิร์กพอยต์ไปอ่ะเขาก็ตามให้แล้วนะเขาไปอะไรเงี้ยกำไปดูกล้องสถานที่เกิดเหตุให้อยู่
ต่อมา
แต่ยังไม่ไม่รู้ว่าคืบหน้าไปยังไงเลย <laughs> ใช่ค่ะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูตามให้เพราะว่าเขาติดต่อมาหลายรอบแล้วนะพี่สองสามคนเลยพวกพวกแก๊งฮาเล่อะใช่ใช่
เอาเหรอ อ๋อพวกแก๊งฮาเล่ใช่ไหมอืมอืมได้ค่ะก็ฝากรบกวนด้วย
ได้ได้
<laughs> ได้โอเค
อยู่เรียบร้อย
จังหวะที่พี่ตบขวาออกอ่ะก็คือแฟนพี่มองแล้วมันไม่มีรถก็ขับตรงไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอ่ะก็จะเจอรถมอเตอร์ไซค์คันเนี้ยไม่ได้เปิดไฟขับตามมาประกบคู่แล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่ มองหน้าเหมือนแบบประมาณว่าเหมือนพี่ไปปาดหน้าเขาแต่ซึ่งพี่ไม่ได้ปาดแล้วพี่ก็เลยขับตามไปถามว่าพี่มาเบิ้ลเครื่องใส่ผมทำไมอะไรเงี้ยเขาก็เลยประมาณว่ามึงเอาเปล่ามึงวัดกับกูเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเราก็ขับแบบเราก็ขับแบบตีคู่กันไปแบบเนี้ยจนเหมือนเขาเกิดอารมณ์โมโหเขาก็เลยเอารองเท้าอะถีบถีบกระจกรถฝั่งคนนั่งอ่ะฝั่งซ้ายอะค่ะ
พี่เดี๋ยวเอาเลยดีกว่าพี่จะได้พูดทีเดียว
แล้วเขาก็ขับหนีไป
เหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยวันที่เท่าไหร่แล้วก็เวลาประมาณกี่โมงเกิดเหตุยังไงบ้าง
อ่าได้ค่ะก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมประมาณสองทุ่มยี่สิบโดยประมาณนะคะพี่ไปกินข้าวต้มเนาะตรงแถวเส้นบางบัวทองในฮอปูดองอ่ะก็คือขับออกมาจากร้านเสร็จแล้วทีเนี้ยปรากฏว่า พี่ก็ขับมาปกติแล้วมันมีมอไซค์ที่ขับมาไม่ได้เปิดไฟหน้าเขาก็ขับมาตีคู่แล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่แล้วเขาก็ขับไปแล้วแฟนพี่ก็ขับตามไปตามไปเสร็จทีนี้ก็ถามว่าพี่มาเบิ้ลเครื่องใส่ผมทำไมเขาก็มองหน้าแบบมึงจะเอาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อารมณ์แบบหาเรื่องอะไรเงี้ยก็ตีคู่กันไปอย่างเงี้ยจนเขาเหมือนเกิดอารมณ์โมโหอ่ะเขาก็ถีบ ถีบกระจกมองข้างอะค่ะถีบพังเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขับไปไปจอดอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะเซเว่นแล้วพี่ก็ขับเลยเซเว่นไปเขาก็ขับตามมาประกบประกบเสร็จเขาก็ถามว่าเอาเปล่ามึงจะเอาเปล่ามึงจอดสิมึงลงมาอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามึงไม่จอดกูจะยิงนะอะไรเงี้ยจอดดิอะไรเงี้ยคือเหมือนขู่ยิงอะไรตลอดเลยตลอดทางเลยอะค่ะจนสุดเส้นบางบัวทองอะพี่ตีซ้ายออกเขาก็จอดรออยู่ตรงโค้งแล้วพี่ก็คือให้แฟนอะขับหนีไปเลยอะไรเงี้ยเออเขาก็ไม่ได้ตามมาอีกใช่คือแบบอารมณ์แบบ กร่างอะคือแบบว่าถ้ามึงไม่จอดกูจะยิงนะอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยขับรถไปสอนอไปแจ้งความ
สาเหตุก็คือเขาบอกว่าพี่ปาดหน้าเขาใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะเพราะว่าเขาขับมาตีคู่แล้วก็แบบว่ามองหน้าแล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่อะไรประมาณเนี้ยใช่
แล้วจังหวะนั้นน่ะเราได้เห็นเขามาก่อนไหมพี่ที่ขับตามมาอะไรมาไม่เห็นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่จังหวะที่เขามาเบิ้ลรอบแรกอะไม่เห็นใช่ค่ะอืม
แล้วจังหวะที่มีการเปิดกระจกเนี่ยเขามีการพูดอะไรไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เนี่ยค่ะก็ถามว่าจะเอาเปล่าอะไรเงี้ยแฟนก็บอกว่าก็พี่ไม่เปิดไฟผมก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยเขาถามจะเอาเปล่ามึงวัดเปล่ามึงจอดรถสิอะไรเงี้ยแต่แต่เราก็ไม่จอดไงก็คือขับไปเขาก็ขับตามมาตลอดบอกว่าถ้ามึงไม่จอดกูจะยิงนะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
ทำไมเขาถึงขับหนีไปเลยอะพี่เห็นเห็นตอน
เขาไม่ได้เชิงหนีเพราะว่าพอหลุด
ในคลิป
เขาไม่ได้หนีนะเขาไม่ได้หนีคือค่ะรอบแรกที่ที่เขาถีบกระจกเสร็จอะเขาก็ไปจอดรออยู่ที่เซเว่นพี่ขับเลยเซเว่นไปเขาก็ขับตามมาอ่าถ้าดูจากคลิปอะรอบสองเขาก็ขับตามมาประกบแล้วก็บอกว่ามึงเอาเปล่าแดกลูกปืนเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามึงไม่จอดกูจะยิงอ่ะเขาก็พูดแบบนี้จนจนสุดถนนบางบัวทองอะค่ะที่จะออกออกซ้ายขึ้นไปไทรน้อยได้อะเขาก็จอดอยู่ตรงระหว่างโค้งแล้วพี่ก็ให้แฟนอะคือขับออกไปเลยเพื่อที่จะไปสอนอเขาก็ไม่ได้ตาม
ลักษณะเขาเหมือนเมาเหมือนอะไรไหมคะที่ดูที่เราดู
ใช่ ไม่เมานะพี่ว่าเขาไม่ได้เมานะแต่ไม่รู้สาเหตุว่าเขาเขากระทำแบบนั้นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่มีการบีบแตรไม่มีอะไรใช่ไหมพี่
ไม่ไม่แค่มาเบิ้ลตีคู่แล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่เฉยๆใช่ค่ะ
ตอนนั้นเรากลัวไหมคะตอนที่เกิดเหตุ
กลัวสิพี่เพราะว่าเขาพูดว่า กูจะยิงนะกูมีปืนเป็นใครใครก็ต้องกลัวใช่ไหมคะเพราะว่าเราอยู่ในรถเราไม่ได้มีอาวุธอะไรอะไรเงี้ยใช่
เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมพี่
ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกเลยพยายามบอกกับแฟนว่าอย่าอย่าไปแบบไปอย่าไปจอดนะอะไรอย่างเงี้ยพยายามไม่ปะทะคารมแต่เขาคือแบบตามมาตลอดทางอะไรเงี้ยใช่
ถ้าเผื่อถ้าเบื่อเราจอดก็คือน่าจะมีเรื่องกันแน่ใช่ไหมพี่
ใช่ๆน่าจะมีเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะก็เลยไม่ได้จอด
สุดท้ายอยากให้พี่ฝากถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยค่ะว่ายังไงบ้าง
อืม คือเขาคือตัวเขาอะกระทำโดยเหมือนเขาไม่กลัวเกรงกฎหมายอะเขาจะทำเขาจะขู่ใครแบบนี้ก็ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็อยากให้ตำรวจแบบเอาผิดตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งรถเขาอะป้ายทะเบียนก็ไม่ติดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมันรถเขามันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือจริงๆที่ที่ออกมาแบบให้นักข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพี่แค่ต้องการแบบว่า คนพวกเนี้ยคือทำกระทำโดยที่ไม่กลัวเกรงกฎหมายเลยอะอืมอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้แบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
พี่คิดว่าตามง่ายไหมเพราะว่าหลังเสื้อเขาเนี่ยน่าจะเป็นแบบเหมือนพวกเป็นแก๊งพวกฮาร์เลย์พวกอะไรอย่างเงี้ยไหม
ถามว่าตามง่ายไหมเหรอพี่ก็ว่าก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้วว่ามันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าถามว่าในคลิปอะเห็นชัดไหมก็ก็ค่อนข้างชัดอยู่อะไรเงี้ยแต่แค่เราไม่มีป้ายทะเบียนเราตามอะไรไม่ได้อะค่ะใช่